อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะภาษาอาหรับเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเรามีมาให้ทั้งหมดสองประโยคด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูประโยคแรกพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะอ่านว่า อินดีบิตอกะรอซีดมัสรอฟีนะคะ อินดีบิตอกะ รอซีดมัสรอฟีนะคะ อินดีบิตอกะรอซีดมัสรอฟีนะคะแปลว่าผมนะคะหรือว่าฉันเนี่ยมีบัตรเครดิตนะคะ ก็คือต่อจากเรื่องที่ว่าอ่ะรถเช่าใช่ไหมคะ ก็บอกว่าเราเนี่ยจะชำระด้วยกับบัตรเครดิต แล้วก็จะบอกเขาว่า อินดีบิตอกะรอซีดมัสรอฟีนะคะ อ่ะ อินดี อินดีนะคะ อินดีตัวนี้นะคะคือแปลว่า นะคะ อินดีเนี่ยแปลว่าผมหรือว่าฉัน คือมันจะประมาณว่า ฉันมีนะคะ อินดีเนี่ยแปลว่า ผมหรือว่าฉันนะคะ เป็นสรรพนามแทนตัวเองเนี่ยว่ามี มีสิ่งนี้อยู่ณที่ตัวเรานะ นะคะ แล้วก็คำที่สองนะคะ บิตอกอนะคะ บิตอกอคำที่สองนะคะ แปลว่าบัตรนะคะ บิตอกอเนี่ยแปลว่าบัตรนะคะ ส่วนคำที่สามนะคะก็คือ เราจะเชื่อมเอาเอาสองคำรวมกันเลยเนาะ ก็คือรอซีดมัสรอฟีนะคะ ก็คือสามนะคะรอซีดมัสรอฟีเนี่ยก็คือเราจะแปลว่าเครดิต ก็คือบัตรเครดิตนั่นแหละ แปลรวมกันว่าบัตรเครดิตนะคะ โดย รากฐานเดิมๆแล้วนะคะ คือคำว่ารอซีดนะคะรอซีดเนี่ยเราจะแปลประมาณว่า บัญชีนะคะ แปลว่าบัญชีนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าบัญชีการเงินหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คำว่ามัสรอฟีนะคะมัสรอฟีคำนี้นะคะ จะแปลว่าธนาคาร อ่า ก็คือว่า คือแปลรวมๆก็คือบัญชีในธนาคารนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่แบบ ก็คือพอเราเอามารวมกันใช่ไหมคะบิตอกอรอซิสมัสรอฟีเนี่ยเราก็จะแปลรวมไปเลยว่าบัตรเครดิตนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะมาดูประโยคที่สองนะ ประโยคที่สองนะคะ อ่านว่า อุตุลุบลี ตักซีมินฟัดลัก อุตุลุบลีตักซีมินฟัดลักนะคะ กรุณาหาแท็กซี่ให้ผมสักคันได้ไหมนะคะ กรุณาหาแท็กซี่ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะอ่านะคะ อุตุลุบนะคะ อุตลุบตัวนี้อุตลุบ นะคะ แปลว่า กรุณาหา นะคะ เป็นคำแบบว่าแบบ เป็นคำขอนะคะ เป็นคำขอว่าเออกรุณาหาให้หน่อยได้ไหมนะคะ อุตลุบ นะคะคำที่สองนะคะลีนะคะลีตัวนี้เห็นไหมคะลี ลีนะคะ แปลว่าให้ผม ก็คือเหมือนให้กับตัวเองนะคะ ให้เราหรือว่าแบบเป็นผู้หญิงก็คือให้ฉัน นะคะว่า لي ก็คือหมายถึงให้ฉันให้ผมหน่อยได้ไหม อ่าเพื่อผมหน่อยได้ไหมนะคะแล้วก็คำที่สามนะคะตักซี่นะคะตักซี่เนี่ยก็คือแปลเลยว่าแท็กซี่นะคะคำที่สามเนี่ยแปลว่าแท็กซี่ แล้วก็من فضل นะคะ من فضلك นะคะ من فضلك من فضلك เนี่ยแปลว่า สักคันนะคะ คือมันก็ไม่ได้เชิงแปลว่าสักคันนะคะแต่ว่าเหมือน ถ้าเราต้องการที่ว่าจะขออะไรจากใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วก็จะต่อด้วยว่าمن فضلك ได้ไหมเหมือนเป็นการขอเขานะคะว่าสักคันได้ไหมนะคะอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือว่าถ้าเราต้องการที่จะจ่ายตังค์แล้วเราก็บอกว่านะที่เราเนี่ยมีบัตรเครดิตนะแล้วก็ตอบกับเขาบอกกับเขาไปว่าعندي بطاقة رصيد مصرفي นะคะก็คือผมเนี่ยมีบัตรเครดิตนะฉันมีบัตรเครดิต ส่วนข้อที่สองนะคะก็คืออ่านว่าاطلب لي تاكسي من فضلك นะคะกรุณาหาแท็กซี่ให้ผมหน่อยได้ไหมกรุณาหาแท็กซี่ให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะก็วันนี้ก็มีศัพท์เท่านี้นะคะก็ไปทวนกันมาด้วยค่ะจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์